สวัสดีครับทุกคน เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนา สองห้าหกเจ็ด เราก็มาขายกะเพราที่เลสซิตี้ ที่เดิมที่ประจำของพวกเรา ยังไงก็ฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ กดติดตามให้พวกเราหน่อยนะ พวกเราก็จะถ่ายชีวิตการขายกะเพราว่าแต่ละวันพวกเราต้องเจอกับอะไรกันบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะ เช้ามาเราก็เริ่มตั้งร้านกัน ไอการตั้งร้านเนี่ยไม่เหนื่อยเท่ากับการตื่นนอนเช้าๆ เราตื่นกันตีสี่นะ อาบน้ำแต่งตัวเตรียมของก็ประมาณถึงตีห้า มาถึงที่ขายของก็ประมาณตีห้าครึ่ง บางวันก็หกโมงเช้าเลย พอหลังจากตั้งร้านเสร็จ เราก็ต้องรีบมาผัดกะเพรากันก่อน กระทะแรกเราก็จะเริ่มต้นจากกะเพราเผ็ดพอดี ตอนนี้เราก็ขายกะเพรามาสามอาทิตย์แล้ว มีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้น มีความชำนาญในการตั้งร้านทำอาหารเพิ่มขึ้น กับข้าวของเราก็มีเหมือนเดิมทุกวัน มีกะเพราเผ็ดพอดี กะเพราเผ็ดแซ่บ และก็กระเทียมพริกไทย กะเพราเราขาย ยี่สิบบาท บวกไข่ดาวเป็น สามสิบบาท มีกุนเชียงด้วย ไม่น่าเชื่อนะ ว่าขายกะเพราอย่างเดียวก็มีคนมาซื้อด้วยแหละ ตอนแรกก็แอบกังวลว่าขายกะเพราจะมีคนมาซื้อเหรอ เพราะมันเป็นเมนูง่ายๆ ที่ทำทานกันที่บ้านได้แบบสบายๆ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่มารอกันแต่เช้าเลย ส่วนวันนี้เราก็มีเมนูเพิ่ม กันลูกค้าเบื่อกะเพราทุกวัน เมนูเพิ่มของเราก็คือ ผัดคะน้าปลากระป๋อง ก็ใส่คะน้าและก็ปลากระป๋องเยอะๆแบบนี้กันเลย เมนูใหม่นี้ก็ขายดีนะทุกคน แต่คนที่มาก็ยังติดกะเพราเหมือนเดิม บางคนสั่งหลายห่อ ก็เลยเอาผัดคะน้าปลากระป๋องติดไปด้วย และแล้ววันนี้ก็เกิดปัญหาครับทุกคน เรามารู้ตัวหลังจากขายให้ลูกค้าไปหลายคนแล้ว วันนี้เราหุงข้าวดิบมา โอ้กว่าจะรู้ตัวนี่เครียดเลยครับ ขายไปหลายถ้วยหลายห่อแล้วด้วยสิ เราก็เลยรีบแยกข้าวดิบออกจากข้าวสุกธรรมดา บอกตรงๆว่าวันนี้เราเฟลมาก กังวลทั้งวันกลัวเสียลูกค้า ลูกค้ามาซื้อแล้วจะเป็นยังไง เอาไปแล้วจะกินได้ไหม ก็มารู้ตัวหลังจากที่ผมชิมข้าว โอ้ วันนี้เศร้ามาก นั่งเครียดเครียดทั้งวันก็มาเห็นเจ้านกตัวนี้ มากินกะเพราที่เราทำหกลงพื้น ตอนแรกเราก็เสียดายกะเพราที่หกลงพื้น แต่พอเห็นมีนกมากิน เราก็ไม่เสียดายแล้ว